มายแอนนัท
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆ ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆ จะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละ หนึ่ง รางวัล ถ้าหากน้องๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลย ถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะ
เฮ้ยนี่ถึงสถานีแล้วนี่
ควี
เอ้าบันนี่เธอหลับอ่ะบันนี่บันนี่
อืม
เธอได้ยินฉันไหม
อะไรแล้ว
เฮ้ยถึงแล้ว
อะไรแล้วแล้ว
เฮ้ยบันนี่เธอฝันปะเนี่ย
อะไรแล้วแล้ว
เฮ้ย เธอละเมอเหรอ
อืม
บันนี่บันนี่เออนี่แน่
โอ้อะไรแล้วแล้ว
เออ
อะไรแล้ว
เธอละเมอเหรอบันนี่
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ใช่เธอหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เธอไม่ใช่เขาไม่ใช่ใคร
ตื่นได้แล้วมันถึงแล้ว
อะไรนักหนานี่
เอ๊ะบันนี่
อ๋อ ถึงแล้ว
ใช่
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกละชายเกิล
โถยฉันก็เรียกเธอตั้งนานเธออะไรแล้วอะไรเล้าอยู่ตั้งนานน่ะ
ทำไมฉันพูดอย่างนั้นล่ะ
เฮ้ย
อืม
เธอละเมอหรือเปล่า
ฉันไม่ได้รามือชายเกิลอืมเสียงฉันเป็นอะไรนี่
เฮ้ยเธอยังเป็นบันนี่อยู่ไหม
ฉันเป็นบันนี่เฮ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย
ฉันว่าเธอต้องไปกินยาอมแล้วแหละ
กินยาอมเสียงหายแล้วชายเกิลฉันหยอกไป
อ่า
ถึงแล้วหลอดสถานีรถไฟอะ
ใช่ อันนี้เป็นบ้านเก่าฉันเอง
โอ้ชายเกิลบ้านเธอมีรถไฟวิ่งผ่านด้วย
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้แบบไฮโซอย่างนี้นะ
โอ้ ต้องมุดทางท่อนี่เปล่า
บันไดก็มีบันนี่
อ้าวเหรอ ก็ไม่บอกว้าวโอ้บ้านสวยจังเลยอะ
<laughs> โอ้สวยใช่ไหมล่ะนี่ฉันไม่ได้มานานนานนะเนี่ย
ท้องฟ้าสดใส โอ้ยแล้วแยกมีทั้งไฟเขียวไฟแดง ติดยาวเลยดูดิแช่ไว้ รถไม่มีด้วย
เขาไปไหนกันหมดนะ
แล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย
นี่ฉันไม่ได้มานานเลยอะไปเดินดูที่สวนกันก่อนไหมบันนี่ข้างหน้ามีสวน
สวนนี่หรอ
มาเหนื่อยๆเรานั่งพักกันสักหน่อยละกันบันนี่
งั้นฉันเล่นน้ำแป๊บนะว้าว
อื มเดี๋ยวเธออยากไปจับปลาในนั้นกินละกัน
ไม่มีปลาสักตัวเลยชายเกิล
อ๋อเหรอ
วู้ วู้ อาบน้ำล้างตัวบ้านเธอมีที่อาบน้ำไหม
น่าจะมีแหละแต่ว่าคือฉันไม่ได้มานานแล้วอ่ะไม่รู้มีอุปกรณ์อาบน้ำอยู่หรือเปล่า
นี่ชายเกิลว่าแต่บ้านเธออยู่ไหนเนี่ย
ฉันว่าบ้านฉันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้แถวนี้หรอมันมีแต่ดินเนี่ย
เอ้าใครจะไปอยู่ในดินล่ะบันนี่
เฮ้ยหรือมันอาจจะอยู่ใต้ถังขยะก็ได้นะ
เอ้ยฉันจะไปอยู่ทำไมใต้ถังขยะบ้านฉันก็มี
อ้าวเหรอแล้วบ้านเธออยู่ไหนเนี่ย
หรือว่าเป็นบ้านเก่าเธอปะเนี่ย
บ้านเก่าฉันอยู่แล้วแหละฉันเป็นกระต่ายฉันก็ต้องอยู่ในรูดินดิชายเกิล
ฉันจำได้ว่าบ้านฉันอยู่ข้างสวนนี้นะ
แล้วหลังไหนอ่ะตึกนี้หรอ
เฮ้ยบันนี่
อะไร
บ้านฉันอยู่ตรงนี้ แต่ว่า
หลังนี้เหรอ
แต่ว่านี่มันไม่ใช่บ้านฉันแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหรือบ้านฉันโดนทุบทิ้งไปแล้ว
บ้านเธอโดนเวรคืนชัวร์เลย
โอ้ยนี่ฉันไม่ได้มานานมากขนาดโดนทุบทิ้งเลยอะ
ฉันบอกเธอแล้วให้จ่ายตังค์บ้าง
โอ้
ที่เราลองเข้าไปดูข้างในไหม
ทำไงอะ มันกลายเป็นตึกอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ว่าดูน่ากลัวจังอะ
อย่างกับตึกยานอวกาศใช่ก็เปิดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย
อุ้ย
เปิดได้ด้วย
เปิดได้แล้วทำไมเปิดง่ายจัง
นั่นน่ะดิเฮ้ยตรงนี้มียามหลบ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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาจะเห็นเราไหมอะ
นั่นน่ะดิเราต้องแอบเข้านะ
เฮ้ยนี่เราลักลอบเข้ามาเหรอ
เฮ้ยเราเข้ามาอย่างปลอดโปร่ง
อ๋ออ๋อเหรอแล้วถ้าเราโดนจับได้อะ
ไม่มีใครจับเราหรอก
อ๋อจริงอะจริงอะ
เราต้องไปทางไหนดีอะชายเกิล
เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีใครเลย
ทางนี้ไหม ทางนี้ไหม
เอ้ยก็ก็ได้นะลองเปิดดูดิ
เปิดไม่ออกอ่ะ
เอ้า
นี่แน่เอ้ยเฮ้ยไม้คทาวิเศษฉันเคาะแล้วเปิดได้เลย
อุ้ย เฮ้ย รีบเข้าไปรีบเข้าไป
เฮ้ย
ทำไมมันดูลึกลับซับซ้อนจังฮะ
ชายเกิล ฉันเห็น YOYO
ไหนเฮ้ยจริงด้วย
เขาจับ YOYO อุ้ย Mothman ด้วยเขาจับมาทำอะไรเนี่ย
ไหนไหนโอ้ยอยู่ด้วยกันเลยอะ
เฮ้ยมันโดนจับ
เฮ้ยบันนี่หลบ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 
เฮ้ยฉันเห็นด็อกเตอร์ <laughs> ต่อไปผลงานทางวิทยาศาสตร์ของฉันเนี่ยจะเป็นที่ก้องโลกมากๆเพราะฉันจับ YOYO กับ Mothman มารวมกันไว้แล้ว <laughs> คราวนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นโยโย่ Mothman กลายพันธุ์ <laughs> โยโย่มีปีกฮ่าแผนการยึดครองโลกของฉันเนี่ยก็จะสำเร็จผล <laughs> จับมันรวมตัวกันได้เลย ไงดีอะชายเกิลเราเข้าไปเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นออกมาแล้วอะ
ใช่
แล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราทำอะไรอะ
จะมีใครเห็นเราไหมอะหรือเขาจะมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
นั่นนะดิ
เฮ้ยตึกนั้นมันน่ากลัวมากเลย
เฮ้ย ตึกนี้เปิดได้
เอ๊ะเราหรือเราเข้าไปแอบก่อน
เราเข้ามาอยู่ในตึกนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไงดีอะ
เฮ้ยแล้วเราก็สังเกตการณ์จากข้างนอก
ใช่ เฮ้ยชายเกิล
ฮะ
ประตูกำลังเปิด
เฮ้ย
เฮ้ยชายเกิล
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
เฮ้ยดูดิมันบินใหญ่เลยมันขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
มันบินไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาหลายตัวเลยเฮ้ยชายเกิลมันมาทางนี้แล้ว
ไม่โผล่มาอีกเต็มเลยอะ เฮ้ยบันนี่ มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแต่มันเข้าไม่ได้
เฮ้ยมันติด มันเข้าตึกไม่ได้ ชายเกิลเธอมีอะไรต่อสู้กับมันบ้างไหมเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย ฉันไม่มีเลยอะ
แล้วเราจะออกจากตึกนี้ยังไงเนี่ยเรากลับบ้านไม่ได้นะถ้าไม่มีอะไรมาสู้กับมันน่ะ
ว่าแต่ เอองั้นเราไปสำรวจอาคารนี้ก่อนไหมว่ามีอะไรบ้างอะบันนี่
มีประตูออก
ไอ้ประตูออกไปก็เจอมันนะด
อายไม่ดีไม่ดีปิดไว้ปิดไว้ขึ้นไปดูข้างบนไป
ิ
ห้องนี้ห้องนี้นะ
ลองเปิดเข้าไปสิ
ไม่มีอะไรมีแต่ห้องน้ำ
นี่มันห้องน้ำเฮ้ย
อะไร
บันนี่ทางนี้
ทางไหนโอ
มีชุดเก้ราะ
ย ชุดเกราะ ใส่ได้ไหม
นิวเคลียร์ก็มีอ่ะ
ใส่ไม่ได้เชเกิลตัวมันใหญ่เกินไป
มันเอาไว้ให้คนใส่เธอเป็นกระต่ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ยในนี้มีอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มีปืน
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวฉันขอลองหาหน่อยนะ
ยังเจ๋ง ลองดูชายเกิลเธอเจอไหม เฮ้ย
เอ้ย ฉันก็เจอ
เจ๋งอ่ะ
โห นี่มันฐานทัพอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นั่นนะดิฉันว่ามันคงเป็นฐานทัพลับที่เอาไว้ต่อสู้กับไอองค์กรอะไรสักอย่างตรงนี้แน่เลย
แสดงว่าด็อกเตอร์ทำแผนการสำเร็จแล้ว
โอ้ยแล้วปล่อย Mothman ออกมาตั้งสี่ตัวแน่แล้วไม่ใช่มอส
โยโย่มอสด้วย
ใช่ไม่ใช่ Mothman ธรรมดาด้วย เฮ้ยว่าแต่มันไปไหนแล้ว
เฮ้ยว่าแต่มันไปไหน ฉันว่ามันต้องบินอยู่ข้างบนแน่เลยอะ
บินไปไหนแล้วชายเกิล
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะบันนี่
เฮ้ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราก็กลับบ้านได้แล้วดิชายเกิล
เอ้ยงั้นรีบวิ่งไปที่สถานีรถไฟเลย
ไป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  โอ
เอ้้ย
เฮ้ยโอ้ยชายเกิล
เฮ้ย โอ้ยมันเข้ามาในสถานีรถไฟ
เฮ้ย
เฮ้ยบันนี่ มันอยู่ข้างหน้ากันเต็มเลยอะเนี่ย
อุ้ยทำไงดีอะชายเกิล
เฮ้ย
เราจะปล่อยให้เมืองนี้อยู่ภายใต้การปกครองของด็อกเตอร์ได้หรอ
ไม่ได้ไง
แต่ว่าเราก็อยู่ในทางรถไฟแล้วนะแค่เราขึ้นรถไฟเราก็กลับบ้านได้แล้ว
เฮ้ย หรือมันก็เป็นความคิดที่ดีหรือเปล่า
เรากลับบ้านดีเปล่าชายเกิล
เอ้ยไม่ดีไม่ดี นี่มันบ้านเกิดฉันเลยนะ
งั้นเราก็ต้องช่วยทุกคนสิ
ใช่
เฮ้ย
ฉันว่าเราต้องจัดการมันแล้วแหละ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นชายเกิล
อืมฉันว่ายิงมันเลยดีกว่าบันนี่
ยิงมันเลยนะ
ยิงเลย
ยิงโอ้ยมันจะมาโจมตีเราแล้วโอ้ยไปไหนละ
เฮ้ ยมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้
ว้ายเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ยชายเกิล นี่นะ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 
โอ้นี่นะเออ
อ้า
ว้า ยโอ้ย
เราสู้มันไม่ได้ ชายเกิลอาวุธที่เรามีสู้มันไม่ได้เลยอะ
ใช่แล้วตอนนี้อาวุธเราก็หมดแล้วด้วยอะ
ทำไงดีอะหรือเราจะกลับบ้านเลยดีกว่า
เอ้ยแล้วเมืองเราล่ะ
เฮ้ย
เราจะหาอาวุธได้จากที่ไหนอีกอะบันนี่
เฮ้ยที่บ้านฉันไง
บ้านเธอเหรอ
ใช่ชายเกิลงั้นเธออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปขึ้นรถไฟแล้วกลับมานะ
เออก็ได้ก็ได้บันนี่มาเร็วๆนะ
ไปแล้ว รอก่อนนะชายเกิล ชายเกิลฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เอ้ ย เฮ้ยเธอได้นิวเคลียร์มาใช่ไหม
ไม่ใช่มันคือปืนยิงยาพิษ
โอ้ งั้นฉันว่าต้องจัดการมันได้แน่เลย
โอ้โหมันอยู่กันเต็มเลยชายเกิลดูด
เฮ้ยมันดักเราอยู่อย่างเงี้ย
ิ โอ้โห โอ้
โอ้ยมันจะมาแล้วมันมาแล้ว
ยมันเดินมันเดินมา ทำไงดีอะ
มันนี่
อะไร
ฉันว่าเราต้องจัดการมันแล้วแหละ
งั้นฉันยิงแล้วนะ
จัดการมันเลย
ยิง
เฮ้ย เฮ้ย มันหลบ
เอ้ยมันหลบ
เฮ้ย มันขึ้นไปบนนูนแล้วอะ
โอ้
ว้าย
มันไม่ตาย
เราอะตาย
เธอยังไม่ตาย
เอ้าฉันเหลือพลังชีวิตอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ว้าแย่จัง โอ้ใจเกิลฉันช่วยเมืองเธอไม่ได้วันนี้ฝากไว้ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะครับถ้าใครใจดีอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ฝากไว้ก่อนเถอะโยโย่ Mothman บ๊ายบาย
บายบาย
มายแอนนัท